ตามต่อภารกิจของท่านแม่ทัพภาคที่ 4 นะครับในการไปตรวจเยี่ยมเพื่อที่จะปฏิบัติภารกิจในการรับทหารใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับทั้งศูนย์ฝึกและความพร้อมในการรับทหารใหม่มาฝึกนะครับท่านยืนยันนะครับว่าจะดูแลลูกหลานของท่านเยี่ยงลูกหลานของทหารเหมือนกันไปติดตามกับสุนิสาแสงระวีอีกครั้งหนึ่งครับ
พันตรีพลพัฒน์ผูกพัน ผู้ช่วยนายทหารฝ่ายยุทธการกองทัพภาคที่ 4ได้นำผู้บังคับหน่วยผู้
พลโทศานติ ศกุนตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 พร้อมด้วยฝ่ายอำนวยการนายทหารชั้นผู้ใหญ่จากกองทัพภาคที่ 4 ตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมของหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 15 และหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 105 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 5 ค่ายวชิราวุธอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเพื่อเตรียมการรับทหารใหม่ที่กำลังจะเข้ามาประจำการในว่วงวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นี้พร้อมเยี่ยมชมการสาธิตขั้นตอนการปฏิบัติในการรับทหารใหม่ค่ะเน้นย้ำการปฏิบัติต้องอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ซึ่งความสำคัญอันดับแรกก็คือทหารใหม่ทุกรายจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบ 3 เข็มค่ะส่วนด้านสวัสดิการสิทธิต่างๆหน่วยจะต้องชี้แจงให้น้องๆทหารใหม่ได้ทราบอย่างละเอียดค่ะตลอดจนการดูแลด้านคุณภาพชีวิตทหารใหม่ตลอดระยะเวลาของการทำการฝึก 6 สัปดาห์โดยมีคณะผู้บังคับบัญชาผู้ฝึกทหารใหม่ผู้ช่วยผู้ฝึกครูนายสิบและครูทหารใหม่ให้การต้อนรับค่ะ
ในหลาย ๆ หน่วยที่ผมลงไปดูนะครับซึ่งผมก็ได้ดูแลมาตั้งแต่สมัยเป็นผู้บัญชาการตำรวจอยู่แล้วนะครับซึ่งทางกองทัพภาคที่ 4นะครับโดยทางกองทัพได้มีวางกฎวางกรอบระเบียบในการเตรียมการฝึกทหารใหม่ด้วยดีนะครับก่อนล่วงหน้าจะมีการฝึกทหารใหม่นั้นเราจะมีการฝึกครูก่อนนะอย่างน้อย4 สัปดาห์ขึ้นหรือ1 เดือนนะครับตรงนี้เราจะเน้นย้ำชุดครูต่างๆเพราะครูที่จะต้องฝึกทหารใหม่นั้นเป็นแม่แบบเป็นแม่พิมพ์ที่จะสร้างให้กับน้องๆทหารใหม่ที่เข้ามานั้นเป็นทหารที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นนะครับในที่เราลงไปดูในพื้นที่แต่ละพื้นที่นั้นนะครับส่วนใหญ่เราจะไปเน้นเพิ่ม ความสำคัญในแต่ละบางจุดเล็กๆน้อยๆซึ่งผู้ฝึกทุกหน่วยฝึกของกองทัพภาคที่ 4 ทั้งหมด 42 หน่วยฝึกนั้นได้รับนโยบายมาเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มเติมเน้นย้ำในสิ่งที่เขาขาดในบางจุดเท่านั้นเพราะส่วนใหญ่ทุกหน่วยนั้นก็ทำได้ดีมาตลอดนะครับ
พลโทศานติ ศกุนตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ยังได้กล่าวให้โอวาทแก่หน่วยฝึกและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกนายว่านโยบายต่างๆที่มอบให้ไปนั้นเน้นการสื่อสารจากสายผู้บังคับบัญชาค่ะต้องลงไปให้ถึงน้องคนสุดท้ายค่ะเพื่อความเข้าใจในการปฏิบัติเป็นไปในทิศทางเดียวกันหน่วยฝึกทหารใหม่เป็นเสมือนวิทยาลัยแห่งลูกผู้ชายผู้ฝึกทุกนายเปรียบเสมือนเป็นเบ้าหลอมในการผลิตกำลังพลที่มีคุณภาพสร้างความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ เราต้องทำความเข้าใจทหารใหม่ที่ต้องจากบ้านจากครอบครัวมาสู่อ้อมแขนของเราค่ะด้วยการสร้างฐานใหม่โดยใช้ความเข้าใจองค์ประกอบของแต่ละคนค่ะโดยการดูแลอย่างใกล้ชิดให้เปรียบเสมือนพี่ที่จะคอยแนะนำน้องโดยดำเนินการฝึกแบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะหน่วยฝึกจำเป็นจะต้องคัดเลือกครูที่เป็นคนดีมีคุณธรรมไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะมาทำการฝึกดำเนินการฝึกและบทลงโทษทุกอย่างจะต้องสมเหตุสมผลค่ะเป็นไปตามระเบียบยึดหลักความถูกต้องคำนึงถึงความเหมาะสมไม่เล่นนอกเกมนอกกติกาโดยเด็ดขาดค่ะ
เรื่องนี้นะครับสิ่งนี้เป็นเรื่องเน้นย้ำอย่างมากนะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมานั้นนะครับในห่วง ของกองทัพที่ 4ในการฝึกนั้นก็แทบจะไม่มีเลยนะครับในเรื่องการ ทำร้ายร่างกายในเรื่องการที่จะลงโทษมากเกิน ทัณฑสถานนะครับตรงนี้ซึ่งผมบอกเลยว่าจะเน้นย้ำอย่างมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการทำขึ้นมาหรือมีการแอบทำและทราบขึ้นมานะครับผมจะลงโทษอย่างสถานหนักนะครับและผู้บังคับบัญชาตามระดับชั้นนะครับจะต้องร่วมรับผิดชอบในจุดนี้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมคิดว่าในพื้นที่ของทัพภาค 4เรานั้นถ้า มีการลงกำกับดูแลอย่างดีอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับผมว่าการที่จะออกนอกลู่นอกทางในตรงนี้ผมว่าน้อยมากเพราะว่ากำลังพลชุดครูฝึกผมกล่าวไปแล้วว่าผมคัดเลือกคนที่ดีที่สุดมานะครับคนที่ต้องเป็นครูเป็นแม่พิมพ์เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาคนที่ดูแล้วระเบียบวินัยไม่ค่อยดีนั้นเราจะไม่เอาฝึกโดยเด็ดขาดครับ
ในส่วนของด้านความเป็นอยู่และสวัสดิการต่างๆขอให้หน่วยไปดำเนินการโดยให้ความเป็นอยู่ของทหารใหม่มีคุณภาพชีวิตที่ดีโรงเลี้ยงโรงนอนอาหารต้องถูกหลักอนามัยค่ะผู้ฝึกต้องนอนโรงนอนเพื่อกำกับดูแลน้องๆทหารใหม่อย่างใกล้ชิดสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาให้กับญาติทหารลดความกังวลต่อพี่น้องประชาชนและสังคมโดยรวมถึงเรื่องการฝึกและดูแลทหารใหม่ค่ะให้มีความสบายใจเมื่อลูกหลานเข้าหน่วยทหารเปรียบเสมือนว่าผู้ฝึกทุกนายคือหัวหน้าครอบครัวของทหารที่เข้ารับการฝึกทหารใหม่ทุกนายคือลูกหลานที่คนเป็นหัวหน้าครอบครัวจะต้องดูแลค่ะสำหรับขั้นตอนการรับทหารใหม่เข้าประจำการเมื่อมาถึงหน่วยฝึกจะต้องมีการคัดกรองประวัติเพิ่มเติมนอกเหนือจากมณฑลต้นทางค่ะ หน่วยจะมีการรับฝากของมีค่าที่ติดตัวมากับทหารกองประจำการ รวมถึงการดำเนินการด้านเอกสารต่างๆและที่สำคัญไปกว่านั้นคือการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายค่ะเพื่อได้ดำเนินการในขั้นตอนต่อไปอย่างเป็นระบบอย่างถูกวิธีลดการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะกองทัพภาค 4ถ่ายภาพสุนิสาแสงระวี 5 อาสาเพื่อประชาชนรายงาน
ขอบคุณคุณสุนิสาแสงระวีค่ะ